สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การเปรียบเทียบทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลยนะคะ การเปรียบเทียบเลขที่เป็นจำนวนนับก่อนนะคะ ในที่นี้ก็จะมีเลข ห้า ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะคะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเรื่องของหลักต่างๆก่อนนะคะ จุดทศนิยมให้อยู่ตรงกลางนะคะ หน้าจุดทศนิยมก็จะเป็นหลักหน่วยนะคะ หลักสิบ หลักร้อย แล้วก็หลักพัน หลังจุดทศนิยมก็จะมีหลักส่วนสิบนะคะ หลักส่วนร้อยนะคะ แล้วก็หลักส่วนพันนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ ห้า ตรงนี้นะคะห้าไม่มีจุดตรงนี้นะคะ ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แต่หลังจุดทศนิยมครูจะใส่เครื่องหมายแดกแทนนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวเลขนะคะ ดูตัวที่สองคือ ห้าจุดศูนย์ นะคะ ห้าจุดศูนย์ นะคะ ห้า ตัวนี้ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมเป็นเลขศูนย์นะคะ ครูก็จะใส่เลขศูนย์ในหลักส่วนสิบนะคะดูตัวที่สามคือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้า ตัวนี้ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมก็จะมีเลขศูนย์สองตัวก็จะอยู่ในหลักส่วนสิบ แล้วก็หลักส่วนร้อยนะคะ และตัวที่สามคือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้า ตัวนี้ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วก็เลขศูนย์สามตัวก็อยู่ในหลักส่วนสิบ ส่วนร้อย แล้วก็ส่วนพันนะคะมาพิจารณาดูกันนะคะ ตรงหลักหน่วยเลขห้าจะมีค่าเท่ากันนะคะ เราก็พิจารณาตรงหลังจุดทศนิยมจะเห็นว่ามีเครื่องหมายแดดกับเลขศูนย์ เครื่องหมายแดดนะคะ ก็จะหมายความว่าไม่มีค่าหรือมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ดังนั้นนะคะ หลักส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับศูนย์เหมือนกันหมด จึงจะสรุปได้ว่าห้าเนี่ยก็จะเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ เท่ากับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ และ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ดังนั้นจำนวนนับนะคะ ใดๆก็ตามนะคะ เราสามารถใส่จุด ใส่ศูนย์หลังจุดทศนิยมได้หลายตัวเลย ก็จะมีค่าเท่ากัน
มาดูตัวอย่างตัวถัดมานะคะสามจุดห้า
เหมือนกันนะคะ
กับ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ สามจุดห้า ตัวแรกนะคะ สาม อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ห้า ก็อยู่ในหลักส่วนสิบนะคะ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ห้า ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หนึ่ง ก็อยู่ในหลักส่วนสิบนะคะ เราพิจารณาดูตรงที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเลขสามเนี่ยจะน้อยกว่าเลขห้า จึงสรุปได้ว่า สามจุดห้า เนี่ยน้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง ได้เลยนะคะ โดยพิจารณาที่หลักหน่วยนั่นเอง หรือพูดได้ว่า
ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยมากกว่า สามจุดห้า นะคะ ตัวอย่างถัดมานะคะ สามจุดศูนย์เก้า กับ สามจุดหนึ่งสอง นะคะ สามจุดศูนย์เก้า นะคะ สาม อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังทศนิยมเป็นเลขศูนย์แล้วก็เลขเก้านะคะ ซึ่งอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สามจุดหนึ่งสอง สาม ก็อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมเลขหนึ่งคือหลักส่วนสิบนะคะ แล้วก็เลขสองอยู่ในหลักส่วนร้อยนะคะ จะเห็นว่าเลขสามเนี่ยมีค่าเท่ากันแล้ว ก็จะพิจารณาหลังจุดทศนิยมคือ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์ ตัวที่สองเป็นเลขหนึ่ง ดังนั้นนะคะ เลขศูนย์เนี่ยน้อยกว่าเลขหนึ่ง จึงสรุปได้ว่า สามจุดศูนย์เก้า น้อยกว่า สามจุดหนึ่งสอง โดยพิจารณา ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เลขศูนย์น้อยกว่าเลขหนึ่งนะคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า สามจุดหนึ่งสอง มากกว่า สามจุดศูนย์เก้า นะคะ ดูทศนิยมสามตำแหน่งกันบ้างนะคะ เก้าจุดห้าหกหนึ่ง กับ เก้าจุดห้าหนึ่งสอง นะคะ เลขเก้าอยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมคือเลขห้า เลขหก แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ห้าจุดเก้าจุดห้าหนึ่งสอง เก้าจุดห้าหนึ่งสอง นะคะ เก้าจุดห้าหนึ่งสอง เลขหลักเลขหลักแรกก็คือหลักหน่วยนะคะ คือเลขเก้านะคะ หลังจุดทศนิยมก็มีเลขห้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง พิจารณาดูแล้วหลักหน่วยก็คือเลขเก้านะคะ มีค่าเท่ากันนะคะ หลังจุดทศนิยม หลักแรกคือหลักส่วนสิบก็มีค่าเท่ากัน เราจึงต้องมาดูหลักส่วนร้อยใช่ไหมคะ เลขหกมีค่ามากกว่าเลขหนึ่ง ดังนั้น เก้าจุดห้าหกหนึ่ง นะคะ จึงมากกว่า เก้าจุดห้าหนึ่งสอง โดยพิจารณาทศนิยมตำแหน่งที่สอง เลขหกนี้นะคะ มากกว่าเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า เก้าจุดห้าหนึ่งสอง น้อยกว่า เก้าจุดห้าหกหนึ่ง นะคะ มาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะคะ สองจุดหนึ่งเจ็ดสาม กับ สองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ สองจุดหนึ่งเจ็ดสาม นะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมคือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด และก็เลขสาม สองจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ สองอยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลังจุดทศนิยมคือเลขหนึ่ง เลขเจ็ด และที่เราไม่มีตรงนี้ก็คือเลขศูนย์นะคะ ที่ครูอธิบายตอนแรกนะคะ จะเห็นได้ว่าหลักหน่วยมีค่าเท่ากันนะคะ หลังจุด จุดทศนิยมเลขหนึ่งก็มีค่าเท่ากัน แล้วก็ หลักส่วนร้อยก็มีค่าเท่ากัน จึงต้องพิจารณาหลักส่วนพันคือหลักตำแหน่งที่สามนะคะ นะคะ ก็เห็นว่าสามเนี่ยมีค่ามากกว่าเลขศูนย์ ดังนั้น จึงจะสรุปได้ว่า สอง จุดหนึ่งเจ็ดสาม มากกว่า สองจุดหนึ่งเจ็ด หรือ สองจุดหนึ่งเจ็ด น้อยกว่า สองจุดหนึ่งเจ็ดสาม โดยพิจารณาตำแหน่งที่สามนะคะ ตำแหน่งที่สาม มาดูตัวอย่างนะคะ แบบฝึกหัดซึ่งนักเรียนจะต้องทำหน้า หกสิบสอง หกสิบสาม นะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ ให้ใส่เครื่องหมายเท่ากับน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด กับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะคะ ตำแหน่งแรกเป็นเลขศูนย์เท่ากัน ดูหลังทศนิยมนะคะ หลังทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งคือเลขศูนย์กับเลขห้า เลขศูนย์เนี่ยน้อยกว่าเลขห้า ดังนั้น เราก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้เลย เพราะว่าดูตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งอื่นเราก็ไม่สนใจแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆนะคะ มาดูตัวอย่างข้อ สองจุดห้า ให้เรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ ตัวอย่างก็คือข้อหนึ่ง สามจุดห้า สามจุดสามห้า สามจุดเจ็ดเก้า แล้วก็ สามจุดเก้า นะคะ ดูเลขสาม ตำแหน่งแรกนะคะ หลักหน่วยมีเลขสามเท่ากันหมดเลยนะคะ มาดูตำแหน่งที่สอง เอ้ยไม่ใช่ตำแหน่งที่สอง ขอโทษทีค่ะ คือทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งหลังจุดทศนิยมนะคะ จะเห็นว่าเลขสามน้อยที่สุดมากที่สุดคือเลขเก้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็นตัวแรกนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่นะคะ จะเห็นว่าก็จะเป็น สามจุดเก้า ตัวที่หนึ่ง สามจุดเจ็ดเก้า ตัวที่สอง สามจุดห้า ตัวที่สาม และ สามจุดสามห้า ตัวที่สี่นะคะ เรียงจากมากไปหาน้อย ดูตัวอย่างข้อ สองจุดหก นะคะ เรียงจากน้อยไปหามากนะคะ จะเห็นว่า อ่า จะมีเลขสี่นะคะ หลักหน่วยมีเลขสี่ มีเลขสอง มีเลขสอง มีเลขห้านะคะ เราพิจารณาจากน้อยก็ต้องเป็นเลขสองน้อยสุดใช่ไหมคะ แต่เลขสองเนี่ยมีค่าเท่ากัน ก็ต้องมาพิจารณาตำแหน่งที่หนึ่งหลังจุดทศนิยม คือมีเลขสี่กับมีเลขสาม เลขสามน้อยกว่า ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่น้อยที่สุดนะคะ แล้วตามด้วย สองจุดสี่เก้า นะคะ หลังจากนั้นก็มา สี่จุดสองเก้า แล้วก็มา ห้าจุดหนึ่งเก้า นะคะ นะคะ สองจุดสามเก้า สองจุดสี่เก้า สี่จุดสองเก้า แล้วก็ ห้าจุดหนึ่งเก้า นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็ข้อ สองจุดเจ็ด นะคะ ก็ให้ตอบคำถามนะคะ จะเป็นงานวิเคราะห์นะคะ และเดี๋ยวคุณครูเฉลยในห้องนะคะ มานิดนึง บทสรุปของการเรียนวันนี้นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบทศนิยมนะ ให้เปรียบเทียบทีละหลักโดยพิจารณาจำนวนนับหน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สอง ถ้าจำนวนนับหน้าจุดทศนิยมมีค่าเท่ากัน พิจารณาเลขโดดหลังจุดทศนิยมโดยดูตามตำแหน่งหลัก ของทศนิยมนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือหลักการนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบสอง ข้อ สองจุดสี่ และหน้า หกสิบสาม ข้อ สองจุดห้า สองจุดหก และ สองจุดเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ ขอสวัสดีเด็กๆนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ